สวัสดีครับ วันนี้นะครับพบกับกี้นะครับผมอยู่กันที่คิงคองบิ๊กคาร์จังหวัดสมุทรสาครนะครับผมติดกับห้างแมคโครสมุทรสาครนะครับผมเส้นเอกชัยนะครับผมวันนี้นะครับเราจะไม่ได้มานำเสนอรถหรือว่ารีวิวรถหรือมาขายรถนะครับ วันนี้เราจะมาให้ดูนะครับกับบริษัท Gooinspection นะครับผม เป็นบริษัทที่ ตรวจสภาพรถเช็ครถเช็คให้ว่าเราไม่ต้องเช็คเองใครดูรถไม่เป็น หรือไม่มีความรู้ด้านรถนี่นะครับจะเป็นบริษัทที่การันตีว่ารถของทางร้านเรา มีคุณภาพแน่นอนครับ เป็นที่เดียวนะครับ ในจังหวัดสมุทรสาครที่ได้ รับการการันตีนะครับผม
จาก Gooinspection นะครับ
วันนี้ก็
วันนี้นะฮะเจ้าหน้าที่นะครับเข้ามา ตรวจพอดีนะ ปกติเขามาแค่คนเดียวนะฮะวันนี้มาถึง
ใช่ครับ
3 คนกันเลยนะครับ กับวันนี้นะฮะที่นี่ King Kong Big Car เรานะครับ
เราจะมาพาชมนะครับว่าเขาต้องทำอะไรบ้างนะครับผม
นะ
ในการตรวจรถแต่ละครั้งแต่ละคัน
ฮะ นะครับนะวันนี้นะฮะพาดูกันเลยนะครับ บอกเลยว่าไม่ได้เตรียมใดๆทั้งสิ้นนะครับ วันนี้นะ เดี๋ยวเราเนียนไปถามเขาเลยดีกว่านะครับ ว่าเขาทำอะไรกันอยู่นะครับ นะก็
ฟ้าติดลูกค้าอยู่นะ
<laughs> นี่นะฮะพอดีมีลูกค้ามานะครับวันนี้
มีลูกค้า
เดี๋ยวเรามาถามคนแรกกันเลยนะครับนะ
นี่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
ขออนุญาตถ่ายนะครับ
นะครับ
ครับผม
ผม
ชื่อ
พี่ชื่ออะไรครับผม
ชื่อยอดครับ
ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ครับพี่ตอน
ยอดนะครับ
อ๋อตอนนี้กำลังเข้าระบบ
นี้
ข้อมูลรถ Information นะครับว่าเราจะทำการตรวจรถรุ่นอะไรเราก็จะ ทำการเช็คนะครับไม่ว่าจะเป็นสำเนา รุ่นรถสีเลขตัวถังเลขเครื่องครับว่าข้อมูลเราจะใส่เข้าไปก่อนที่จะทำงานเริ่มงานนะครับว่าเรากำลังตรวจรถอะไรประมาณนี้ครับ
ตอนนี้พี่ตรวจในส่วนของอะไรอยู่ครับ
ตอนนี้ก็อยู่ในส่วนแรกก็คือกำลังเมื่อกี้ถ่ายเลขตัวถังไปครับแล้วก็กรอกข้อมูลในหน้าของสำเนานะครับแล้วก็
นะฮะ
เอาเข้าไปดูในเขาเรียกว่าอะไรครับเอาสำเนาเนี่ยเช็คเลขตัวถังด้วยแผ่นเพจด้วย
ครับผม
เลขทะเบียนด้วยอะไรครับว่ามันเป็นรถคันเดียวกันหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับ
ก็คือเช็คข้อมูลเบื้องต้นในส่วนของเลขแชสซีนะครับเลขทะเบียนเลขเครื่องอะไรอย่างนี้ว่า
ใช่ครับว่ารถมันตรงกับ ใช่ ใช่ใช่ครับว่าเป็นคันเดียวกัน
สำเนาที่ให้ไปเนี่ยกับตัวรถตรงกันไหมนะครับ
ใช่ครับข้อมูลรถตรงกันไหมสีหรืออะไรอย่างเงี้ยครับตรงกันหรือเปล่าประมาณนี้
อ่า
แล้วสมมติถ้าดูพวก ขั้นตอนแรกเสร็จเราต้องไปดูเช็คอะไรต่อครับพี่
หลังจากตรงนี้เสร็จใช่ไหมครับเราก็สแกน กล่อง ECU
ตัว OBD ใช่ไหมครับ
ใช่ครับสแกนทิ้งไว้ก็ตอนที่ช่วงสแกนนะครับมิตซูเนี่ยจะสแกนนานนิดนึงเราก็มาทำอย่างอื่น นะครับพอเสร็จ
เอาพอจะดูอุปกรณ์
ใช่ครับคือ
สแกนได้ไหมครับ
ครับคือช่วงแรกนะครับ จะยังไม่ได้ถึงขั้นตอนตรวจรถเพราะเราจะต้องในระบบเนี่ยครับมันจะทำเป็นหน้าๆก็คือไม่สามารถข้ามหน้าได้
ครับอันนี้เรียกอุปกรณ์อะไรครับ
ตอนนี้ ตัวนี้คือเป็น OBD ครับก็คือสแกน
อันนี้คือหน้าตา OBD นะครับ
ใช่ครับสแกนโค้ดติดโค้ดอะไรรถยนต์มีปัญหาตรงไหน
ครับผม
ถ้ามันเป็น error ปกติ error ปกติเราตรงเนี้ยครับมันติดโค้ดหนึ่งเราเคลียร์ เดี๋ยว เราเคลียร์เสร็จ เราติดเราก็มาอ่านเนี่ยมันก็จะสามารถอ่านได้ว่า ถ้าเราอยากรู้ครับ
โค้ดนั้นเป็นอะไร
ใช่ก็เข้าไปในที่โค้ด C1564
ครับ
นะครับมันก็จะบอกว่าตัวนี้สมมุติว่าออกซิเจนเซนเซอร์
ครับผม
แบงค์1แบงค์2หรือมีปัญหาหรือบางทีคน
นะฮะ
เขาเรียกว่าล้างห้องเครื่อง
ครับผม
คือเดี๋ยวนี้เซ็นเซอร์มันเยอะแล้วมันมีความชื้นอยู่อะไรเงี้ยก็ต้องเป่าให้แห้งนู่นนี่
อ่าใช่
ทำการแก้ไขเบื้องต้นมันก็หาย
อืมบางทีน้ำไปโดนอะไรอย่างงี้
มันก็ ใช่ครับความชื้นคือบางทีพวกนี้ครับมันไม่ได้แสดงเขาเรียกอะไร
ครับ ที่หน้าจอหน้าปัด
ที่หน้าปัดที่เป็นรูปเครื่องโชว์
ครับ
ครับ
อะไรเงี้ยมันจะเป็นแบบ จุกจิกจุกจิกข้างในซึ่งแต่บางอย่าง
อ่า
คือไอ้พวกความ error ของมันเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันสะสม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 แล้วมันไม่ได้ถูกเหมือนแบบ restart มันก็อาจจะเสื่อมไว
แก้ไข อืมครับ
ซึ่งตรงเนี้ย ลูกค้าทั่วไปหรือคนปกติทั่วไปไม่ทราบพวกนี้อยู่แล้ว
อืม
นอกจากจะแบบรูปเครื่องโชว์รูปเครื่องโชว์ปุ๊บ
ก็ต้องไปเช็คแล้วว่าเป็นปัญหาอะไร
ก็ไปที่ศูนย์ใช่ครับ
ครับ
ตรงนั้น
ก็คือทางบริษัทก็คือจะ
เคลียร์ให้ด้วย
ทำให้จบหมดเลย
ใช่ครับ
และอย่างนี้เราสามารถช่วย เป็นไกด์ได้ไหมครับว่าเอ้ยรถคันนี้ใหม่ ของรถอะมันพอจะจับทางถูกไหมครับว่ามันจริงไม่จริงแท้ไม่แท้อย่างเงี้ยครับ
เครื่องนี้อะครับไม่สามารถวิเคราะห์ว่ารถกอไม้ได้หรือเปล่า
อืม
แต่เขา คือตัวนี้ครับจะแสดง หน้าแรกอะครับ
ครับ
จะขึ้นเลขเครื่อง
อ่า
ไม่ใช่ครับเลขตัวถัง
ครับ
ที่เขาเรียกว่าอะไรถูกป้อนอยู่ในกล่อง ECU เหมือนสมองเราอะครับ
อ่า
คันนี้ก็คือคันนี้
ครับ ครับ
คันนี้คันนี้คันนี้มันจะตรงกันแล้วไมล์ดิจิตอลตัวนี้ครับมันจะแสดงที่หน้าจอของเรา
อ่า
มันเหมือนกับว่าตัวนี้ครับมันเหมือนเป็นตัวที่ไปดึงค่า
ครับ อืมเท่ากับว่า
สมอง ออกมา
เท่ากับว่าตัวอุปกรณ์ช่วยไม่ได้แต่ตัวเจ้าหน้าที่เองสามารถคาดคะเนได้ถูกต้องไหมครับว่า
ใช่ ใช่ครับก็จากสภาพโดยรวม
สมมติว่าสภาพโดยรวมเนี่ยของรถปีประมาณนี้ไม่ประมาณนี้ดูสอดคล้องถูกต้องไหมครับ
ครับ ใช่ ใช่ครับ
แต่ว่า ถ้าสมมุติว่าเขาเรียกอะไรรถปีเก่าๆ
นะฮะ
แล้วเหมือนว่าถ้าสมมติว่าเป็นร้านที่ไม่ดีที่เขา
นะฮะ
กอไมค์มาอะไรเงี้ยเราก็สามารถเอะใจด้วยตัวเราเองใช่ไหมครับว่าเอ้ย
ครับ ใช่ครับ
สภาพกับไมค์มันไม่น่าจะสอดคล้องกันอย่างนี้ใช่ไหมครับ
เพราะอย่าง ครับอย่างเรื่องกิโลครับ ที่เราไม่สามารถ บอกได้ว่าแบบ100%นะครับว่ากอไม่กอเนี่ยคือหนึ่ง
อ่า
อย่างบางทีรถเก่าใช่ไหมครับ
ครับ
อาจจะบางคนอาจจะบอกเฮ้ยดูจาก
ใช้น้อยจริงๆอ่า
พวงมาลัย ความโทรมของเบาะหรืออะไรแล้วแต่
แต่ของพวกเนี้ยมันสามารถถอดเปลี่ยนกันได้ถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับหรือบางทีเบาะหนังนะครับบางทีเบาะผ้าเราไม่มีผ้าเปลี่ยนมันต้องเบิกแต่การที่เปลี่ยนหนังง่ายที่สุดมันเวลามันมาใหม่มาเนี่ย
อ่า ก็ไปหุ้มหนังเลย ครับ
มันก็มีได้สองมุมว่าบางทีรถอาจจะไม่ได้แย่ครับแต่ว่า
อ่า
เราอยากได้เราอยากทำให้รถมันดี
อ่าใช่ครับแบบว่าให้ดูสวยงามน่าใช้เนาะ
ก็มีอย่างเงี้ยครับมัน ใช่มันก็ต้องดูประกอบกันครับ
แต่หลักๆแล้วเนี่ยรถใช่ไหมครับเครื่องเนาะเกียร์โครงสร้างขอแค่ว่าสามสิ่งเนี้ยมันดีก็พอถูกต้องไหมครับอื่นๆนะ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่
เปลี่ยนได้หมดเนาะ
ใช่ครับ
อ่านะฮะ
ใช่ประมาณนั้น
ก็โอเคนะครับขอบคุณพี่มากนะเดี๋ยวไปดูจุดอื่นกันบ้างดีกว่านะครับ
ครับครับ ครับครับพี่
ไปเราไปดูคนอื่นกันต่อดีกว่านะครับ
กำลังก้มๆเงยๆกันอยู่เลย
สวัสดีครับขออนุญาตถ่ายหน่อยนะครับ
อ่า
ก็ชื่ออะไรครับผม
ชื่อมิ้งครับสุภวิทย์
คุณมิ้งนะครับตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับ
ครับ เดี๋ยวจะตรวจช่วงล่างครับพวกแชสซีพวกแผงตั้งท้ายพื้นท้ายครับ
อืม อันนี้หลักๆนี้เราดูอะไรบ้างครับเกี่ยวกับการกระแทกสนิมหรืออะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ก็มีรอยพวกรอยสนิมเปลี่ยนชิ้นงานอะไรพวกเนี้ยครับ
ครับ อืม เป็นไงครับคันนี้ดูรวมๆแล้วคร่าวๆตอนนี้ตรวจไปประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วฮะ
ก็ประมาณ40ครับ
40คร่าวๆเป็นไงบ้างครับ
ก็
ดูรวมๆ
โอเคได้ครับพี่ ถือว่าสภาพสวยอยู่ครับ
ถือว่าสวยนะครับนะอันนี้ก็เป็นคำพูดยืนยันครับจากเจ้าหน้าที่
ครับผม
Gooinspection นะครับ ก็ให้ เจ้าหน้าที่เขาทำงานกันต่อนะฮะอ่ะเดี๋ยวไปถามคนถัดไปกันดีกว่านะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
นี่ทำอะไรอยู่ครับตอนนี้
ก็ ตรวจสภาพรถนะครับพี่ที่ว่าตรวจเช็คครับ
ตรวจสภาพรถนะครับเมื่อกี้เปิดฝาท้ายทำอะไรครับ
ก็ลักษณะ เพื่อตรวจสอบว่าชิ้นงานชิ้นนี้มันเปลี่ยนหรือไม่อะไรประมาณนี้ครับพี่
อ๋อแบบว่าโดนชนตูดมาหรือเปล่าใช่ไหมครับ
ใช่ครับแล้วก็
มีทริคไหมครับแบบสอนได้ไหมครับว่า
ดูยังไง
ควรดูยังไง
คือ
เบื้องต้นเบื้องต้น
ดูน็อต
เบื้องต้นนะครับพี่
ดูน็อต
ครับผม
เราก็จะดูที่
หรือดูอะไรครับ
ดูตัวยึด
พื้น ครับก็คือส่องเข้าไปตรงพื้นภายในที่สีมันพ่นเข้าไปถึงนะพี่
ครับผม
อ๋อครับผม
ถ้าเป็นอะไรพวกโตโยต้ามันจะเป็นพื้นสีดำถ้าเป็นอะไรเปลี่ยนนะครับ
ครับผม
แล้วงี้เขาถอดออกมาเลยแล้วเขาไปพ่นใหม่ได้ไหม
เราก็จะดู แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นพวกแนวตะเข็บพวกนี้ครับ
ครับ
เนี่ยนะครับ
เนี่ยครับพี่
อ๋อว่าเป็นซีลกาวเดิมโรงงานหรือเปล่าใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับพี่
ประมาณนี้
นะฮะ เป็นไงบ้างครับคันนี้ตอนนี้ตรวจไปประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วฮะ
ประมาณ50%เนี่ยพี่
50%โดยรวมเป็นไงครับพอได้ไหมคันนี้
ก็พอได้ครับพี่เพราะโครงสร้างไม่ได้เสียครับ
โครงสร้างเดิมนะครับปกติดีใช่ไหม
ใช่ครับ
อยากให้พี่ลองพูดเกี่ยวกับรถที่ร้านหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างแต่ละคันแต่ละคัน
อันนี้วันนี้ตรวจไปกี่คันแล้ว
ก็เท่าที่ตรวจมานะพี่รถที่นี่ค่อนข้างที่จะสภาพน่าจะแบบ
ครับ
ก็ถือว่าเยี่ยมอะครับพี่คือโครงสร้างงานพวกเนี้ยก็คือไม่มีอะครับ
ก็คือโครงสร้าง
เท่าที่ตรวจมาเท่าที่ผมตรวจเจอนะครับพี่
ดีปกติ
ครับผม
นะครับก็อาจจะมีรอยลักยิ้มเล็กๆน้อยๆซึ่งมันไม่มีผลกับ
เป็นเรื่องเล็กเนาะเรื่องของสีใช่ไหมครับ
ใช่ครับพี่ ครับ
อาจจะการใช้งานเนาะรถมือสองอย่างว่านะครับเป็นเรื่องธรรมดา
ครับพี่แต่ถ้าถามว่าโครงสร้างเท่าที่ตรวจมาคือยังไม่เจอเลยครับ
ครับ
ครับผม
นะฮะมีมุดนะครับมุด อย่างสมมตินี่ถ้าเขาเปลี่ยนพวก โช้คช่วงล่างมามีผลอะไรเกี่ยวกับการตรวจไหมครับ
อัน นี้ทางเราไม่ได้ดูครับพี่เกี่ยวกับระบบช่วงล่างครับพี่
อืม อ๋ออะไรที่เขาเปลี่ยนมาใช่ไหมครับ
เกี่ยวกับ ครับใช่ครับเราจะดูเฉพาะโครงสร้างที่เป็น body อย่างสมมติว่ารถเคยชนพวกคัสซีชุดคานหม้อน้ำห้องโดยสารอะไรพวกนี้มันจะมีผลกับดาวกับ
ฮะ
ครับผม
คะแนนที่ตรวจครับพี่
ใช่ครับ
ครับ
อันนี้ปกติดาวนี่สูงสุดเท่าไหร่ครับ
ก็ส่วนมากจะอยู่ที่5ดาวนะพี่แต่ถ้าถามว่าถ้ามีรถโครงสร้างที่เสียถึงโครงสร้างภายในห้องโดยสารอะไรพวกนี้
5 ดาว
มันถึงจะ drop ลงมา
อืมครับ
ครับพี่ 4ดาว3ดาวอะไรประมาณนี้แต่ถ้า3ดาวในส่วนของเราน่าจะไม่ตรวจครับพี่
ครับ
ถ้าเราตรวจสอบแล้วเจอ
แต่ ถ้าดาวเดียวนี่คือยังไงครับพังแล้วใช่ไหมครับ
คือรถที่ <laughs> สภาพได้จะขับเคลื่อนไม่ได้หรืออะไรที่แบบนี่ครับพี่หรือมีการตัดเปลี่ยนที่เราเห็นชัดเจนแบบ
ครับผม
คือในส่วนตรงนั้นถ้าต่ำกว่า3ดาวไปแล้วเราอาจทางเราอาจจะ
ไม่ผ่าน
ครับก็
ไม่ได้ผ่าน
bye bye กันไปเลยนะฮะ
ครับพี่
นะครับอ่ะโอเคนะคร่าวๆนะครับสำหรับวันนี้นะเรา สัมภาษณ์สดนะครับกับเจ้าหน้าที่ Gooinspection นะว่า
เดี๋ยวเราไปให้ดูรถที่ตรวจผ่านกันบ้างดีกว่าว่าจะมี
อ่ะนะครับ
สัญลักษณ์อะไรบอก
อ่ะอย่างรถนะครับเมื่อเขาตรวจไปแล้วนะครับ ทางเจ้าหน้าที่นะครับ Gooinspection นะเขาจะมีแปะ เป็นสติกเกอร์นะครับนะสติกเกอร์บน
ด้านสอง อย่างนี้
หัวมุมของรถนะครับนะนี่นะฮะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ
จากบริษัทเลย
นะฮะเป็นโลโก้ของบริษัท Gooinspection นะครับอันนี้เขาแปะเองนะไม่ใช่ว่าเราสั่งสติกเกอร์มาตัดแปะเอานะไม่ใช่นะฮะ
ใช่ครับ ก็คือต้องตรวจ แบบนี้ก่อนถึงจะได้ติดนะครับผม
ใช่ครับติดแล้วเนี่ยเขาก็จะมี หลังจากตรวจไปนะครับก็จะมี report ให้นะขอดูขอชมกันได้นะครับมีใบ
ใช่ครับ
cer ให้นะแล้วก็มี รูปภาพประกอบการตรวจนะครับไม่ว่าจะเป็นภายนอกภายในแล้วก็ผล
ใช่ครับ
การตรวจจาก OBD นะครับนะก็มีแนบให้นะครับในชุดเอกสารนะ อยากดูคันไหนนะฮะขอดูได้นะครับเรา มีให้นะครับ
เอาให้ดูเลยว่าทุกท่านเจ้าหน้าที่ตรวจกันจริงๆนะครับไม่ใช่ว่าเมคเอาติ๊กเกอร์มาแปะหรือว่าอะไรตรวจกันจริงๆนะครับ
สมัครเขม้นนะฮะ ก็วันนี้ตรวจหลายคันนะครับนะก็ 20 คันเลยนะครับ
ครับผม
ก็เลยต้องมีเจ้าหน้าที่หลายคนนะปกติเราก็ประมาณ10 กว่าคันนะครับเจ้าหน้าที่มาคนเดียวนะมาสายๆนะฮะ
นะครับ
กว่าจะตรวจเสร็จก็นู่นเลยครับช่วงจบเย็นนะฮะ ก็คร่าวๆนะครับสำหรับวันนี้นะเราก็ พาดูบรรยากาศนะครับนะตรวจสภาพรถนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ โอเคนะฮะก็ไม่รบกวนเจ้าหน้าที่เขาแล้วนะครับให้เขาทำงานไปนะจะเที่ยงแล้วนะฮะ
ครับผม
เดี๋ยวเราสองคนนะครับขอตัวลากันไปก่อนนะครับกับวันนี้นะ
ครับผม
ไม่ได้ขายรถนะฮะแต่ จะบอกว่าขายอยู่ปกตินะครับแค่ไลน์นี้เฉยๆนะไลน์นี้
สนใจ ขายครับผม <laughs> สนใจยังไงก็สอบถามได้เหมือนเดิมนะครับผม
พาดูบรรยากาศ นะฮะ
ยังไงก็ขอฝากไว้กับคิงคองบิ๊กคาร์นะครับผม
ครับ
กี้กับพี่บิวยังไงก็ขอฝาก
แล้วก็ทิ้งท้ายกันนิดนึงแล้วกันนะเดี๋ยวพรุ่งนี้สงกรานต์แล้วนะครับก็
อ่า ครับผม
อยากบอกทุกคนนะครับว่าให้ดูแลตัวเองนะครับสงกรานต์เนี่ยคือ
ครับ กลับบ้านเดินทาง
กลับบ้านเดินทางนะครับก็ให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับขับขี่ปลอดภัยนะครับเมาไม่ขับนะครับนะ
ใช่ครับ
แล้วก็ การเดินทางนะครับการใช้ชีวิตนะก็ ไปไหนๆนะครับใส่แมสตลอดนะครับทุกคนคือตอนนี้โควิดนะครับยังเป็นอะไรที่น่ากังวลอยู่
ใช่ครับ อันตรายอยู่
สวัสดีค่ะ
นะครับ นะน้องฟ้ามาตอนไลฟ์นี้นะฮะ
พอดีมาช้านิดนึงค่ะติดลูกค้า
นะครับก็โควิดนะครับก็ยังเป็นอะไรที่น่ากลัวน่ากังวลอยู่
<laughs> ใช่ครับ
ใช่
นะครับ คุณฉีดวัคซีนไม่ใช่ว่าคุณจะไม่ติด
คุณจะไม่ติด
นะครับนะให้พึงประสงค์ไว้นะครับว่า คุณฉีดไว้เนี่ยเขาแค่ลด ผ่อนหนักเป็นเบานะครับดังนั้นเนี่ยคือไปไหนๆนะฮะใส่แมสดูแลตัวเองนะครับเจลแอลกอฮอล์นะครับ
ครับ ใช่ครับ
นะ จะได้กลับมาทำงานนะครับ เขาเรียกอะไรอ่ะจะได้แบบ ทำงานต่อได้เลยนะครับไม่มี
ใช่
ครับผม
ปัญหากับชีวิตไม่ใช่ว่าไปต่างจังหวัดมานะฮะไม่รู้ว่าเอาไปแพร่เขานะครับหรือว่ารับ จากเขากลับขึ้นมาอะไรอย่างนี้นะครับก็
ใช่
เนาะอยากให้ทุกคนปลอดภัยห่างจากโควิดละกันนะครับ
ครับ
ใช่
แล้วก็สุดท้ายนี้นะอยากให้ทุกครอบครัวนะครับมีความสุขนะความเจริญนะครับทุกครอบครัวเลยนะฮะ
ครับผม
คิดสิ่งใดก็ให้สมปรารถนานะครับ
ผม
นะฝากกันหน่อยนะครับคือร้านเราปิดนะครับวันที่
13 14 15ค่ะ3วันนะคะลูกค้าเปิดอีกทีนึงก็คือวันที่16นะคะลูกค้า
นะฮะแต่ถ้าสนใจรถนะครับถึงแม้ว่าเราจะหยุดนะครับก็ทักสอบถามกันได้นะครับเพราะ
ทักมาได้ครับ
ใช่
โทรก็ได้ครับ
ว่า ช่องทางออนไลน์ครับเราก็มีให้นะถึงแม้ว่าจะดูรถ กันที่ร้านไม่ได้นะครับเพราะหยุด
ครับผม
แต่เราก็มีวิดีโอย้อนหลังนะครับหรือว่าภาพนะภาพถ่ายนะครับบอกเลยว่า
ใช่ค่ะ
เห็นกันทุกซอกทุกมุมนะครับสวยๆเลยนะฮะก็
ครับผม
ขอดูกันได้นะครับทักมาโทรมานะครับเรายินดีรับตลอดนะครับนะ
ใช่
โอเคนะครับสุดท้ายแล้วนะครับก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับฝากเบอร์โทรทิ้งท้ายกันหน่อยนะครับเผื่อใคร
ครับผม
ค่ะ
อยากโทรอยากหาอยากคุยนะครับ
ค่ะเบอร์โทรฟ้านะคะ092นะคะ758 9826ค่ะ
065-162-4659ครับกี้ครับ
นะฮะใครอยากได้รถอะไรนะครับช่วงสงกรานต์นะอยู่บ้านเหงาๆกับคุณพ่อคุณแม่นะครับกลับไปอ้อนแกนะฮะบอกผมอยากได้รถคันใหม่นะครับ
ใช่
ครับผม
นะก็บอกแกนะเผื่อสนใจอยากได้อะไรก็โทรมาหาพวกเรานะครับนะเรามีรถนะเยอะแยะเลยเนี่ยเอา
ครับ
ก็
อะไรนะฮะรถเก๋งรถกระบะนะครับเต็มไปหมดนะฮะ
ทุกรุ่น แบบ
นะครับนะอ่ะโอเคนะฮะเวลาพอสมควรแล้ว
ครับ
นะครับก็ขอตัวลากันไปก่อนแล้วกันนะครับไว้พบกันใหม่ โอกาสหน้านะครับ
ครับ
หลังวันที่ 16 นะครับนะก็มาไลฟ์สดกันนะฮะคิดถึงกันก็
ใช่
ครับ
คอมเมนต์กันทิ้งไว้นะครับ โอเค พวกเราลากันไปก่อนนะครับสวัสดี
ครับ
สวัสดีค่
ครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ
ะ